คุณปู่ไพวงษ์ตอบกลับชาวเน็ต ลั่นอโหสิให้ นัดดื่มไวน์กันไหมจะได้เลิกระราน คุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ของน้องปีใหม่ ถึงกับต้องตอบกลับคอมเมนต์ชาวเน็ตรายหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ก่อวอดใต้ภาพที่ถ่ายคู่กับน้องปีใหม่ ในทำนองที่ว่าให้หยุดใช้ปีใหม่มาเป็นเครื่องมือทำมาหากินโปรโมทร้านกาแฟสักที เพราะมีบางคนคิดว่าแมท ภีรนีย์แฟนสาวคนปัจจุบันของสงกรานต์เป็นหุ้นส่วนร้านกาแฟที่เขาใหญ่นั้น เพราะเห็นอยู่ที่ร้านตลอด โดยคุณปู่ได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ไปว่า อโหสิและให้อภัยกับความคิดเห็นนี้ และคิดว่าคงไม่จบ เพราะเห็นแบกความทุกข์ไล่ล่ามาตลอด อีกทั้งยังถามกลับไปว่า นัดทานข้าวกันหน่อยดีไหม จะได้อารมณ์ดีขึ้น และยังบอกอีกว่าขอพื้นที่เล็กๆตรงนี้ให้ปู่กับหลานด้วยเถอะ มีคนที่ติดตามเข้ามาให้กำลังใจคุณปู่ไพวงษ์กันมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ